สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับสัจธรรมนิวส์ในวันนี้นะครับก็มาต่อในเรื่องของเพศที่ 3 หรือลักเพศนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอวาทกรรม หรือข้ออ้างของหลายๆ คนที่ ในการปฏิบัติตัวให้เหมือนผู้ชาย หรือปฏิบัติตัวให้เหมือนผู้หญิงในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งในด้านสิทธิมนุษยชนเอง ต่างประเทศเองนะครับก็ต่างๆนานานะครับที่พยายามที่จะ อ้างถึงสิทธิเสรีภาพ อ้างถึงสิทธินู่นสิทธินี่สิทธินั้น วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ถึงคำว่าสิทธิเสรีภาพ ขอบเขตมันไฉนแล้วก็ในอิสลามมีสิทธิเสรีภาพไหมนะครับ เราจะมาพบกับคุณซูไฮรีครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราววิพากษ์วาทกรรมนะครับ ก็คือจะมาวิเคราะห์กันว่าคำพูดที่ถูกอ้างกันมานั้นคำพูดหลากหลายคำพูดเหลือเกินนะครับ
อ่าฮะ
ที่ถูกอ้างกันมานั้นเนี่ย
ใช่เยอะแยะมากมาย
มันใช้ได้หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่สิทธิของผมผมจะเป็นอะไรก็ได้
นะครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ
บางคนบอกว่าเอ้ย บางคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเรื่องราวของกระเทยอาจจะพูดว่าเรื่องกระเทย
ก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างนี้
เรื่อง ปล่อยเขาไปเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขา
นะครับ มีทั้งวาทกรรมจากบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 และบุรุษที่ 3 เลยนะครับ3บุรุษเนี่ย
นะครับ
พยายามที่จะสร้างวาทกรรมพวกนี้นะครับว่า ถ้าคนที่เป็นกระเทยก็บอกว่าก็เรื่องของฉันก็ตัวฉันฉันมีสิทธิ์คนที่เป็นบุรุษที่ 2 คนที่คุยด้วยฉันก็เห็นด้วยแกก็เรื่องของแกคนที่ 3ก็เรื่องของเขาว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเนี่ยประเด็นแรกที่เราจะวิเคราะห์ก็คือ ที่อ้างกันว่ามันเป็นสิทธิของเขามันจริงหรือเปล่าสิทธิของเขาเนี่ย
ใช่
ถ้าเราไปดูในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยยกบ่อยนะครับยกบ่อยนะครับ
นี่สุดยอดฮะ
เขาพูดเอาไว้ไงคำว่าสิทธิเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ฉันมีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้หมายความว่าไงหมายความว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยฉันมี
ฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะขุดดินฉันจะแบบ
นะใช่
อยู่ในดินเป็นโพรงเหมือนกระต่ายอะไรก็ได้
นะครับ นะครับแล้วก็สิทธิที่ดินแปลงนี้หมายความว่ามีหุ้นส่วน
ครับ
ที่ดินแปลงนี้เป็นของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้
ได้
ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ตามหลักของอัลอิสลามเนี่ยอิสลามพูดว่าไงเขาว่าเป็นสิทธิ์ของฉันฉันเนี่ยตัวของฉันเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราจริงหรือเปล่า
ครับ
ตัวของเราเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราจริงหรือเปล่าพอเราไปดูในอายะอัลกุรอานเนาะมีหลากหลายอายะนะที่พูดเอาไว้นะชาวยิวเนี่ยเขาถามว่าฉันมีสิทธิ์ในตัวของฉันหรือเปล่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่ ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์เป็นคนสร้างมนุษย์ตัวของเราเนี่ยอัลลอฮ์เป็นคนสร้างอัลลอฮ์เป็นคนให้ริสกีอัลลอฮ์เป็นคนให้ข้าวของอัลลอฮ์เป็นคนให้อาหารที่เราได้กินทั้งหมดทั้งหมดเหล่านี้เป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดซึ่งพอเวลาเรามาดูว่าตัวของเราเป็นของพระเจ้าฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาตัวของเราทำอะไรก็แล้วแต่ตามที่เราปรารถนาตามที่เราต้องการนะครับ
ใช่ อือฮึ ใช่ เราเพียงแค่รับตัวของเรามา
เหมือน
อาศัยอยู่ในร่างนี้เพื่อที่จะรักษาอามานะห์แล้วก็เพื่อที่จะใช้ประโยชน์กับร่างนี้ให้มากที่สุด
ครับ ก็เหมือนกับการที่เรายืมร่างเรายืมของเราจะเอาไปใช้ตามที่เราต้องการมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ฮะ
ในเรื่องราวของสิทธิเนี่ย ถ้าเราลองมาดูนะครับ สิทธิของเราเนี่ยตัวของเราเนี่ยมุสลิมเนี่ยจะมีหลักการหนึ่งก็คือไม่สามารถฆ่าตัวตายได้ ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองเวลาเราท้อเราเศร้าเราอะไรเราหมดหวังนะครับ
ครับ แบบ เบื่อแล้วจะฆ่าตัวตายเอ้ยตายแปะ
อยากฆ่าตัวตาย เรามีสิทธิ์อ้างไหมโอ้ยฉันจะฆ่าตัวตายก็แล้วแต่ฉันสิมันตัวของฉันเนี่ย
ใช่ไหมก็ ใช่ใช่เนาะใช่ไหมถ้าสมมุติว่าหลายๆคนก็คิดอยู่อย่างนี้นะว่าก็ตัวของฉันอ่ะก็ไม่เห็นเกี่ยวกันฉันฆ่าตัวตายก็ยังดีแบบโลกจะไม่ต้องแบกรับภาระฉันอะไรอย่างนี้
ครับแต่หลักการศาสนาห้ามฆ่าตัวตายเพราะอะไรเพราะตัวของเขาไม่ใช่ของเขาเป็นของอัลลอฮ์เป็นของพระเจ้า
อ่ะฮะ ใช่
จะฆ่าตัวตายจะเอาของที่เรายืมเนี่ยไปใช้จ่ายจะเอาของที่เรายืมเนี่ยไปทิ้งเคว้งไปทิ้งขว้างมันก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่คือเรื่องราวของสิทธิประการที่หนึ่งที่เราจะพูดคุยประการที่สองที่อ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ มันยังไง อ้าวสิทธิเสรีภาพจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้สิทธิเสรีภาพเนี่ยโดยความหมายของมันคืออะไรคือความสามารถที่จะกระทำการใดๆได้ตามที่ตนปรารถนาโดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางเช่นเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการนับถือศาสนาเสรีภาพในการที่จะพูดคุยอะไรก็ได้โดยย้ำเนี่ยโดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนี่คือคำว่าความหมายของว่าเสรีภาพ
อ่ะฮะ อือฮึ
เราละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะครับโดยตามหลักการของศาสนาเนี่ยแม้เรา จะไม่เขาเรียกจะไม่ละเมิดสิทธิของมนุษย์แต่เราละเมิดสิทธิของพระเจ้า
ทอนเหรอใช่ไหม
นะครับเราละเมิดสิทธิของพระเจ้าเหมือนยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราไปที่ประเทศอเมริกา
อือฮึ
เราจะนำกฎหมายเราจะนำสิทธิเสรีภาพของประเทศไทยเนี่ยมาใช้กับ
ไม่ได้นะครับ
อเมริกา
ใช่
มันมีคนหนึ่งนะครับเขามีเขาเรียกเขาดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดที่ประเทศอเมริกาลงจากเครื่องบินที่ประเทศอเมริกาตำรวจมาจับ ละเมิดลิขสิทธิ์
ใช่
ถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะครับแต่ที่อเมริกาเขาห้ามนะครับเหมือนบางประเทศเนี่ยห้ามสมมุติมีบางประเทศเนี่ยห้ามฆ่าวัว
ครับ
ห้ามฆ่าวัวเราจะบอกว่าโอ้ยจะฆ่าวัววัวของฉัน
เอออยู่เมืองไทยก็ฆ่าอยู่ปกติใช่ไหมแบบกินเนื้อวัวแบบเชือด
ฆ่าอยู่นะ แล้วก็วัวเนี่ยเป็นวัวของฉัน
ใช่ไหม
วัวของฉันฉันจะฆ่าฉันทำให้แต่ฉันสินะครับ
ใช่ไหม
เราถ้าเมื่ออยู่ในประเทศนั้นเนี่ยหลักการก็คือกฎหมายเขาห้ามฆ่าวัวเราก็ฆ่าไม่ได้หรือจะไปอ้างอย่างนั้นไม่ได้เหมือนเราอยู่ในประเทศไทยเข้าไปประเทศมาเลเซียการแต่งรถใส่ยางนู่นเอาล้อหน้าไปใส่ล้อหลังล้อไปใส่ล้อหน้า
ใช่ เอา <laughs> ใช่ไหมเอาแบบให้เป็นคนพิการไปเลยรถยนต์นี้
อยู่ในเมืองไทยไม่เป็นไรทำได้แต่พออยู่ที่ประเทศมาเลเซียบังคับไม่ได้เนี่ยล้อเล็กนิดเดียวไม่ได้เลยครับเหมือนเวลาเราจะเข้ามาเลเซียเนี่ยถ้ากระจกดำ
อ่ะฮะ ไม่ได้นะ กระจกดำหน่อยก็อดข้าวแล้วนะครับ
อดข้าวนะครับต้องไปอยู่ในคุกนะครับนี่คือประเทศมาเลเซียเราจะอ้างต่อกฎหมายของมาเลเซียว่า เอ้ยฉันรถของฉันจะแต่งยังไงก็แล้วแต่ฉันสิ
ใช่ไหม
ไม่
เขา immigration ก็จะบอกว่าเครื่องของคุณจะไม่เข้าใช่ไหมเชิญ
ถ้าเขาก็จะบอกว่าถ้าคุณอยู่ไม่ได้ออกไปสินะครับก็เหมือนกันนะครับว่าตัวของเราร่างกายของเราเนี่ยดินแดนของเรา
ใช่
ดินไม่ใช่ดินแดนของเราสิ
โอ้โห
<laughs> พื้นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นเนี่ยเป็นของพระเจ้า
เป็นของอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลย
นะ อัลลอฮ์มีสิทธิ์ที่จะออกกฎว่าเจ้าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าสมมุติว่าอยู่บนโลกไม่ได้ก็ออกไปสิ
ใช่ไหมพอออกไปก็เกิดประเด็นอีกครับว่าดาวอังคารก็ของอัลลอฮ์ ดาวพุธก็ของอัลลอฮ์
จะไปอยู่กลางอากาศไม่ได้เพราะอากาศอัลลอฮ์
ใช่ไหม
นะครับ
ก็คือว่าอุกกาบาตยังเป็นของอัลลอฮ์เลยแล้วคุณจะไปอยู่ไหนนะครับ
นี่คือกฎของอัลลอฮ์ฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิทธิ์ที่จะวางกฎเกณฑ์ คนคนหนึ่งเป็นลูกอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆลูกที่เกิดออกมาเนี่ยแวะตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเนี่ยเกิดออกมาเนี่ยพ่อแม่เขาสั่งสอนพ่อแม่ของเขาให้นมให้กว่าจะได้ลูกคนหนึ่งกว่าจะได้คนคนหนึ่งเนี่ยหมดเงินเป็นล้านนะครับ
นะ ใช่
หมดเงินให้ค่าเลี้ยงดูอะไรเยอะแยะมากมายแต่พอมีวันหนึ่งเนี่ยแม่บอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยโดยคำสั่งของพ่อแม่เนี่ยโดยคำสั่งของผู้ปกครองเนี่ยไม่ขัดกับหลักการของพระผู้เป็นเจ้า
อ่าฮะ
สั่งให้ทำนู่นทำนี่ลูกคนนี้ถ้าลูกไม่ทำตามเขาเรียกว่าลูกอะไรเนรคุณ
อกตัญญูนะ
อกตัญญูนะครับซึ่ง พ่อแม่เนี่ยมีพระคุณต่อลูกเป็นอย่างมาก
ใช่
และถ้าเราเทียบนับภาษาอะไรกับพระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าเนี่ยมีสิทธิ์มากกว่าพระเจ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าให้ชีวิตพระเจ้าให้อากาศพระเจ้าให้ลมหายใจแก่เรา
ใช่ ถูกต้อง นะถึงแม้เราจะชดเชยเอาเวลาทุกเสี้ยววินาทีของเราชูกุรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่เป็นการเพียงพอสำหรับเนียมะห์ที่อัลลอฮฺประทานมาให้เรา
มันมากกว่า ประทานมาให้เราเยอะแยะเหลือเกินนะถ้าวันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้กินอาหาร ให้ลมหายใจแต่ไม่ให้กินอาหารอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้นะครับ
ใช่
ไม่ให้ลมหายใจสักอันนึงนะครับให้เจ้า จะไปทำอะไรก็ได้แต่ไม่มีลมหายใจก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้
ใช่ อ่าฮะ
นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เรามาฉะนั้นวันนี้เราจะเนรคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าเราจะบอกว่าฉันอยากจะทำอย่างนี้ฉันไม่สนว่าเจ้าของ จะเป็นยังไงเจ้าของจะพอใจหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ใช่ นะครับเราก็ต้องคิดให้ดีนะครับว่าดังที่อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัดดะฮรุวะลอินซานนะครับอินนาฮะดัยนาฮุสซะบีละอิมมาชากิรอวะอิมมากะฟูรอนะครับอัลลอฮ์ได้ชี้ทางนะครับว่าอันนี้ทางซ้ายคือทางที่ ไม่ดีว่าดีนะไม่ดี
ไม่ดี ไม่ดี
แล้วก็ทางขวาคือทางที่ดีนะครับเรามนุษย์มีฟิกเราะห์มีความคิดเราสามารถที่จะเลือกเดินที่จะเดินทางซ้ายหรือทางขวาแต่เราก็บอกแล้วนะเดินทางซ้ายนั่นนรกนะเดินทางขวาเอากลับมาหากลับมาอยู่ที่ที่
แนวทางที่ถูกต้อง
ใช่ นะครับก็ขอฝากนะแต่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถเนรคุณต่ออัลลอฮ์ไม่สามารถตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ได้นอกจากอัลลอฮ์จะอนุญาตแต่ว่าอัลลอฮ์ได้จบท้ายสุเราะห์นี้ว่าอินนัลลอฮะฮะกีมันอาลีมาอัลลอฮ์เนี่ยเที่ยงธรรมแล้วก็อัลลอฮ์ทรงรู้ทุกอย่างทุกอิริยาบถนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้สัจธรรมนิวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์